เราจะฟังประสบการณ์ดีๆจากน้องใบข้าวนะครับเช่นเคยนะครับน้องใบข้าวมา รู้จักกับพระเยซูคริสต์มาเชื่อพระเยซูคริสต์ ได้อย่างไร แล้วก็ ชีวิต ที่มาเชื่อพระเยซูคริสต์พระเยซูได้ ช่วยได้ทำให้น้องใบข้าวรับการเสริมสร้างเติบโตเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างแล้วก็ ทำไมถึงมาเรียนพระคัมภีร์ นะสาขาวิชาอื่นๆหรือ สถาบันอื่นๆมีเยอะทำไมถึงเลือกสถาบันพระคริสตธรรม เชิญเลยครับเล่าให้กับพวกเราฟัง
ค่ะก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคะก็นี่ค่ะขออนุญาตเป็นพยานสั้นๆนะคะ <laughs> ค่ะก็ หนูชื่อสิริไผทโกมลวิภาตนะคะก็เกิดใน ครอบครัวของ ชาวพุทธค่ะ ครอบครัวหนูหนูก็มีพี่น้องอยู่สามคนนะคะแล้วก็ครอบครัวหนูเนี่ยก็เป็นครอบครัวที่ ย้ายที่อยู่บ่อยค่ะอาจารย์ก็มีไปทำมาค้าขายอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆแล้วหนูเกิดที่กรุงเทพแล้วก็เป็นคนกรุงเทพค่ะ แต่ว่าครอบครัวเนี่ย ย้ายที่ทำมาหากินค่ะก็ เราไปเปิดร้านอาหารอยู่ที่จังหวัดสกลนครค่ะคุณแม่ก็ทำอาหารแล้วก็คุณพ่อเนี่ยเขาก็มีความสนใจในเรื่องไอทีการซ่อมเป็นช่างแบบนี้ค่ะก็เปิดร้านซ่อมซ่อมคอมพิวเตอร์ไปด้วย
อืม ครับ
ซ่อมจักรยานยนต์อะไรไปด้วยแบบนี้ค่ะเราห้าคนค่ะก็อยู่ด้วยกันที่สกลนครย้ายไปอยู่ที่นั่น
ครับอ๋อตอนนี้ก็ถือว่าเป็นคนอีสานคนสกล
เออเป็นคนอีสานไหมหนูอยู่ที่นั่น มากกว่าครึ่งชีวิตหนูเลยค่ะตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เพิ่งย้ายกลับมาได้ไม่กี่ปีนี้เองที่กรุงเทพนะคะ
อ๋อครับ ครับอืม
ค่ะก็เรามีโอกาสได้รู้จักกับพระเจ้าที่สกลนครค่ะ เราอยู่อำเภอสว่างแดนดินค่ะ
อืม
แล้วก็ตอนนั้นเราก็ทำมาค้าขายกัน มีวันหนึ่งค่ะก็มีมิชชันนารีสองสามีภรรยาค่ะก็เอาคอมพิวเตอร์ของที่โบสถ์มาซ่อมค่ะ
ครับ ครับ
แล้วเขาก็มานั่งทานอาหารในร้านของเราค่ะ แล้วเขาก็ชวนคุณแม่ค่ะว่าวันเสาร์เนี่ยเรามีกิจกรรมเด็กนะแล้วก็วันอาทิตย์เรามีนมัสการสนใจเรื่องพระเจ้าไหมหรือว่ามาร่วมแบบว่าเอาลูกๆมาเรียนภาษาอังกฤษมาเรียนดนตรีเล่นกีฬาอยู่กับที่โบสถ์ได้นะคะเขาก็เชิญชวนคุณแม่ว่าอย่างนี้
อืม
แล้วก็ทุกรายการฟรีหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็ได้รู้จักกับพระเจ้าแบบนั้นเริ่มต้นนะคะก็แม่วันต่อมาแม่ก็พาพวกเราไปที่คริสตจักรค่ะก็ไปดูว่ามีอะไรบ้างไปเซิร์ฟเซิร์ฟดูค่ะ
อืม
ทีนี้พอเรามีโอกาสได้ไปคริสตจักรกันเป็นครั้งแรกค่ะ ครอบครัวความเชื่อของเราค่ะเริ่มต้นมาจากคุณแม่ด้วยซ้ำนะคะคุณแม่เนี่ยได้ยิน
ครับ
การนมัสการเพลงของพระเจ้าเขาร้องกันแบบนี้ค่ะ เขาจำได้ว่าเป็นเพลงน้ำแห่งชีวิตนะคะตอนนั้นคุณแม่ก็ได้ยินแล้วแม่ก็กลับมาแล้วก็บอกว่า
อืม
ไม่เคยได้ยินเพลงอะไรที่มันมีความหมายกับชีวิตแบบนี้มาก่อนเลยเพลงที่เคยได้ยินส่วนมากเป็นเพลงรักเป็นเพลงอะไรทั้งโลกแบบนี้ค่ะแต่ว่าเป็นเพลงนี้ทำไมมีอนุชนมานั่งร้องทำไมมีเด็กๆมานั่งร้องและทุกวัยนั่งร้องพูดถึงพระเจ้าคนเดียวกันอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คุณแม่ก็เลยสนใจแล้วก็ แกเนี่ยเป็นคนที่ชวนทุกๆคนไปที่โบสถ์ทุกครั้งอยู่ตลอดนะคะ แล้วเราก็ไปทั้งวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะไปทำกิจกรรมกันทั้งครอบครัวเลย แล้วก็ในปีถัดมาค่ะ ใช้เวลาอยู่หนึ่งปีเต็มๆค่ะในการไปร่วมเฉยๆนะคะปีถัดมาเราก็มีโอกาสได้ไปค่ายค่ายหนึ่งที่จังหวัดนครนายกนะคะแล้ว เป็นค่ายประกาศค่ะที่เป็นองค์กรนี้จัดขึ้นมาเราก็ไปกันค่ะแล้วก็คุณแม่คุณพ่อเนี่ยก็มีโอกาสได้รับเชื่อในค่ายค่ายนั้นค่ะแล้วก็ลูกๆสามคนเนี่ยก็รับเชื่อในค่ายนั้นด้วย
อืม
ค่ะแต่ว่า ชีวิตของข้าวตอนนั้นนะคะ พูดแค่โอเครับเชื่อไปเพราะว่าไม่อยากรู้สึกขัดแย้งกับครอบครัว
อืม
ค่ะก็เลยบอกไปว่าอ่ะหนูจะรับเชื่อนะอย่างนี้ค่ะแต่ว่าก็ยังไม่ได้เข้าใจความหมายจริงๆตอนนั้นข้าวอายุอ่าสิบสองค่ะ
อืม
สิบสองเอง นะคะแล้วก็ ใช้ชีวิตแบบนั้นมาค่ะก็คือรับเชื่อ มาแล้วก็ไปโบสถ์แบบนั้นค่ะแต่ว่าไม่ได้เข้าใจความหมายอะไรจริงๆนะคะเราไปทำกิจกรรมเราไปร้องเพลงเราไปทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้ ค่ะแล้วก็เป็นแบบนั้นมาจน สั้นเข้าพูดได้พูดได้สั้นเข้านะคะก็ ทุกๆครั้งที่อยู่ที่โบสถ์เนี่ยก็จะมีผู้รับใช้ใช่ไหมคะมารับใช้ที่โบสถ์แวะเวียนมาอย่างนี้ค่ะ บางคนก็อยู่รับใช้ที่นั่นแค่ปีนึงบางคนก็อยู่แค่สองปีอะไรอย่างเงี้ยมากสุดก็แค่สองปีค่ะ เขาก็เลยเกิดคำถามขึ้นเพราะว่าบางครั้งที่เราอยู่กับ mission หรือว่าอยู่กับผู้รับใช้มันเกิดความผูกพันหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เขาก็ เกิดคำถามขึ้นในตัวของเขาเองว่า ทำไมเขาต้องจากไปทำไม ผู้รับใช้ไม่ไม่ไม่มีประจำที่นี่คริสตจักรที่นั่นไม่มีสบนะคะมีแค่มิชชันนารีค่ะ
อืม ครับ อืม
เขาก็เลยเกิดคำถามว่า ผู้รับใช้ของพระเจ้าไปไหนกันหมดนะแบบนี้ค่ะว่าทำไมเขาไม่อยู่ที่นี่ประจำที่นี่แล้วก็เลี้ยงดูเราไปยาวๆแบบนี้ค่ะ
ครับ
ก็ข้าอยู่ที่สกลนครเนี่ยก็ตั้งแต่สิบสองจนถึง สิบแปดเลยค่ะ
ครับ
ในช่วงที่เกิดคำถามนี้แล้วก็ยังอยู่ที่โบสถ์เนี่ยในช่วงนั้นก็ได้รับพระคำของพระเจ้า
อืม
พระอาจารย์ก็สอนสอนละวีเรียนละวีฟังคำเทศนาค่ะก็ว่ามีความรู้ในพระคัมภีร์มานิดนึงแล้วนะคะแต่ว่าในเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ยข้าวก็ว่าตอนนั้นข้าวเองก็เป็นหนึ่งคนที่หลงหายด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่า
อืม
เป็นวัยรุ่น แล้วก็เป็นเหมือนกับนักเรียนที่อ๋อวันสุดสัปดาห์เนี่ยเพื่อนๆเขาก็ไปกินไปเที่ยวไปเล่นกันนะแต่ทำไมว่าเราต้องมาที่โบสถ์นะคะ
ครับ
แบบนั้นค่ะก็เกิดคำถามขึ้นในใจเหมือนกันนะคะ แล้วก็ เอ่อ ได้มีโอกาสรู้จักกับอาจารย์ท่านหนึ่งค่ะก็คืออาจารย์นิกรนะคะที่ขอนแก่น ค่ะก็ ช่วงนั้นก็อาจารย์เปิดรับอบรมทีมประกาศสำหรับการประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยค่ะอาจารย์ก็เชิญชวนไปให้ไปอบรมกับอาจารย์นะคะเป็นหลักสูตรระยะสั้นสิบเดือนนะคะ ตอนนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ข้าวเองเนี่ยก็กำลังจะเรียนจบมัธยมก็มหกค่ะ ก็ ช่วงนั้น เกิด เขาเรียกว่าเกิดภาระใจขึ้นในคริสตจักรค่ะจากคำถามที่เคยถามไปตั้งแต่แรกๆว่าผู้รับใช้พระเจ้าไปไหนกันหมดเนี่ยค่ะแล้วก็มันกำลังจะถึงจุดที่พลิกเปลี่ยนชีวิตว่าเราจะไปต่อในเส้นทางไหนดีจะไปเรียนมหาลัยหรือว่าจะมารับใช้พระเจ้าที่โบสถ์แบบนี้ค่ะ ก็อธิษฐานกับพระเจ้าอยู่ช่วงนึงค่ะ
อืม
ตอนแรกข้าวอยากจะไปเรียนมหาลัยนะคะ
ครับ
ไปเรียนพวกดุริยางคศิลป์ชอบดนตรีค่ะ แบบนั้น แต่แล้วเหมือนกับพระเจ้าทรงทำงานในจิตใจค่ะมันมีภาระบางอย่างที่เราบอกว่า เอ่อเราไม่สามารถทิ้งงานของพระเจ้าไปได้นะการรับใช้ของพระเจ้า อาจารย์ก็สอนว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดที่เราควรจะทำใช่ไหมคะ มาถึงตรงนี้ก็เลยตัดสินใจค่ะว่าเราจะลองไปอบรมการประกาศก่อนสักสิบเดือนเพื่อดูทิศทางในอนาคตแบบนี้ค่ะ ก็อธิษฐานแล้วพระเจ้าก็นำค่ะทุกอย่างก็เปิดทางหมดแล้วก็เลยมีโอกาสได้ไปอบรมกับอาจารย์นิกรที่ขอนแก่นนะคะเป็นเวลาสิบเดือน
อืม
สิบเดือนนี้เรียกว่าเป็นสิบเดือนที่เข้ากับใจกับพระเจ้าอย่างจริงจังค่ะ
อืม
อาจารย์เนี่ยจะพาเราไป ออกทีมด้วยบ่อยๆค่ะ เป็นไปตามคริสตจักรนู้นคริสตจักรนี้แล้วก็ทำงานกับคริสตจักรท้องถิ่นแล้วก็ออกไปประกาศ
อืม
นะคะก็มีครั้งหนึ่งข้าวเองได้เข้าไปในชุมชนเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่ว่าไม่ได้ห่างในตัวเมืองมากนะคะก็เข้าไปแถบอีสานค่ะแล้วก็เจอกับคุณยายคนหนึ่งที่เขากำลังนั่งอยู่ในบ้านค่ะก็เราเข้าไปทักทายคุณยายแล้วก็พูดคุยกับคุณยายนะคะเขาก็พยายามพูดคุยกับคุณยายเป็นภาษาอีสานค่ะว่า
อืม
ยายยายรู้จักพระเยซูบ่แบบเนี้ยค่ะ
อืม
ยายก็บอกไผล่ะพระเยซู
อืม
พระใดล่ะเพิ่นมาแต่ไส
ครับ
ค่ะก็คุณยายว่ายายไม่เคยได้ยินหรอคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะยายก็ไผไผอย่างเงี้ยแหละก็เลยมีโอกาสได้เล่าเรื่องของพระเยซูแล้วก็ประกาศกับคุณยายท่านนั้นค่ะก็ใช้เวลาอธิบายอยู่นานพอสมควรค่ะจนถึงเวลาแล้วค่ะที่ทีมเราจะต้องขึ้นรถกลับ
อืม
ที่พัก อาจารย์ก็เรียกแล้วค่ะก็เลยบอกคุณยายว่า ฝากพระเยซูไว้เด้อมีอย่างก็นึกถึงพระเยซูเด้อคิดฮอดพระเยซูเข้าไว้อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าโหเวลาอธิบายก็ไม่พอใช่ไหมคะ
ครับ
จากนั้นค่ะก็ระหว่างทางที่กำลังเดินกลับไปที่รถค่ะอาจารย์ก็เข้ามาแล้วก็ตบไหล่แล้วก็บอกว่าข้าวเอ้ยดูซิถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มาประกาศเนี่ย ใครจะมาประกาศเรื่องพระเยซูให้กับยายคนนี้ฟัง
ครับ
ขอบคุณพระเจ้านะที่พระเจ้าเนี่ยทรงใช้ให้เรามาประกาศกับยายคนนี้พระเจ้าทรงนำเรามาจริงๆนะคะ ก็ในตอนนั้นแหละค่ะที่ข้าว เอ่อ เกิดภาระใจขึ้นมาในหัวใจของข้าวเองแล้วก็เป็นการตอบคำถามที่ข้าวตั้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกด้วยว่าผู้รับใช้ไปไหนกันหมด แล้วก็ภาระใจที่มันมีอยู่เนี่ยมัน มัน เขาเรียกว่ามันล้นมันมากออกมาคือ อ้าวพระเจ้าใช้เรานี่หว่า <laughs> แบบนี้ค่ะพระเจ้าทรงใช้เราไม่ใช่ว่าเราไปแบบว่าใครจะเป็นใครจะเป็นใครจะเป็นแบบนี้แต่ว่าเราเองเนี่ยแหละที่พระเจ้าทรงเรียกแล้วก็ทำให้เกิดภาระใจขึ้นมาค่ะ
ครับ
ก็ตั้งแต่ตอนนั้นมาความคิดของข้าก็เปลี่ยนไปค่ะว่าข้าไม่ได้มาลองเอ่อออกทีมประกาศเพื่อที่ข้าจะดูว่าตัวเองจะเป็นยังไงต่อไปแต่ข้ามั่นใจแล้วค่ะว่าพระเจ้าเนี่ยทรงนำให้มาประกาศให้มาเข้าหาคนนะคะแล้วก็เป็นข้าเองที่จะต้องรับใช้พระเจ้าไม่ใช่รอคนอื่นมารับใช้เนี่ยค่ะ เขาก็ขอบคุณพระเจ้านะคะในช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่การเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเกิดขึ้นและพระเจ้าก็ทรงเรียกในเวลาที่เหมาะสมนะคะให้มาฝึกฝนชีวิตเวลานั้นก็คิดว่าอืมโอเคความรู้เนี่ยเราก็ถ้าตั้งใจศึกษาเราหาได้แต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการมากกว่านั้นนะคะที่พระเจ้าอยากจะให้มีก็คือวินัยในชีวิตแล้วก็การอบรมนะคะก็เลยตัดสินใจนะคะก็มาศึกษาพระคัมภีร์ต่อในรั้วพระคริสตธรรมค่ะแล้วก็อาจารย์ก็แนะนำให้มาเรียนที่แบปติสต์สวนพลูค่ะ ก็เรียนตอนนี้ก็ สี่ปีนะคะ
ตอนนี้อยู่ปีสี่แล้ว
ตอนนี้อยู่ปีสี่แล้วค่ะจริงๆก็ ถ้าพูดตามตรงก็คือจบ
ครับ
ปีสี่แล้วแต่ว่ายังอยู่ในช่วงของการเตรียมพร้อมที่จะ intern อีกหนึ่งปีค่ะ
ครับ อืม
ค่ะก็ ในช่วง intern นี้ข้าก็ทำงานประกาศค่ะกับนักศึกษาแล้วก็ความจริงแล้วเนี่ยข้าก็มีภาระใจกับคริสตจักรที่จากมาจากที่สกลนครที่สว่างแดนดินค่ะ
อืม
ว่า อยากจะกลับไปแล้วก็ ประกาศแล้วก็นำสาวกเข้ามานะคะสร้างคริสตจักรขึ้นค่ะก็อยากจะกลับไปช่วยที่นั่นค่ะ
อืม ก็คือนินิมิตหลังจากจบการศึกษาแล้วก็จะกลับไปรับใช้พระเจ้าที่สว่างแดนดิน
ใช่ค่ะอาจารย์
ครับโอ้เป็นนิมิตเป็น ความ ความมุ่งมั่นตั้งใจสิ่งที่พระเจ้าประทานให้พลังใจที่พระเจ้าให้เกิดขึ้นอันนี้คือชัดเจนเลยนะครับ ก็เชื่อว่าเมื่อพระเจ้าเรียก พระเจ้าได้เริ่มงานของพระองค์ในชีวิตของเรา พระเจ้าจะนำให้ไปถึงการบรรลุผล ไปถึงความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ ตอนนี้ครอบครัว อยู่ที่กรุงเทพหรือว่าอยู่ที่สว่างแดนดินพ่อแม่
ครอบครัวย้ายกลับมาได้ ตั้งแต่เข้าเริ่มเข้ามาเรียนพระคริสตธรรมค่ะสี่ปี
อ๋อตอนนี้
ค่ะเพราะว่า
มาอยู่ที่นี่อยู่ในกรุงเทพ
ใช่ค่ะคุณตาคุณยายป่วยค่ะเราก็กลับมาดูแลแล้วเราก็หวังว่าคุณตาคุณยายเนี่ยก็จะได้เห็นชีวิตที่เปลี่ยนแปลงของครอบครัวเราแล้วก็ได้มีโอกาสรู้จักพระเจ้าด้วยค่ะ
อืม อ๋อ อืม ทีนี้ ถ้า ใบข้าวจบแล้วไปที่นู่นก็ คือครอบครอบครัวก็อยู่ที่กรุงเทพแต่ใบข้าวก็ไปรับใช้พระเจ้าที่นู่น หรือว่าจะกลับไปที่นู่นทั้งครอบครัวหรือยังไง
มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งสองแบบค่ะก็เพราะว่าคุณตากับคุณยายยังประจำอยู่ที่นี่ค่ะ
อ๋อครับ อืม ครับ
หรือคุณตาคุณยายอาจจะตกลงไปกับพวกเราที่สกลนครค่ะ
ครับก็ขอพระเจ้านำเนาะ เชื่อว่า สิ่งที่พระเจ้า ให้เกิด สิ่งพระเจ้านำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเรา เสมอนะครับเชื่อว่า นิมิตเป้าหมายที่พระเจ้าเปิดเผยแล้วก็สำแดงให้ใบข้าวเห็นเนี่ยเป็นนิมิตที่ พระเจ้ารับรองแล้วก็พระเจ้านำอย่างแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ประสบการณ์ดีๆคำพยานดีๆนะครับพี่น้องพระเจ้าทรง ประสงค์ที่จะใช้ท่านนะครับ พระเจ้าประสงค์ที่จะให้ท่านเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ คนรอบข้างเรามีจำนวนเยอะมากที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้า ฉะนั้นเราจะ พูดออกไปประกาศออกไปนะครับแล้วก็คำพูดคำประกาศ ข่าวประเสริฐที่เราประกาศออกไปเนี่ยมันเป็นถ้อยคำที่ สำคัญมากนะครับสำคัญกว่าคำพูดใดๆในโลกใบนี้นะครับ ผู้นำประเทศคนที่มีชื่อเสียงในประเทศที่พูด คำพูดของเขา ยังไม่เท่ากับคำพูดของผู้ประกาศคำพูดของพวกเรา เพราะว่าคำพูดของพวกเราเมื่อพูดออกไปคนจะได้ยินได้ฟังข่าวประเสริฐเมื่อคนต้อนรับข่าวประเสริฐเชื่อในพระเยซูคนจะได้รับความรอด นี่คือเป็นคำพูดที่ เราต้องประกาศแล้วก็พูดออกไป เอเมน